ค่ะ เมื่อเราได้สร้างหน้า Index ขึ้นมา 1 ชิ้นแล้ว 1 หน้าเว็บเพจเรียบร้อยแล้ว และมี background พื้นหลัง จากนั้นค่ะ เราจะมาทำการใส่ตาราง อันดับแรก เราจะไปที่เมนู Insert แล้วก็เลือก Table ครั้งแรกนะคะ ครูกำหนดให้เป็น 3 row 3 คอลัมน์ คือ 3 แถว แนวนอน แล้วก็ 3 แถวแนวตั้ง ครูกำหนดให้เป็น 100% ค่ะ แล้ว Header ครูคลิก Top แล้วกดโอเค เราจะได้ตารางใสๆมาแล้ว 1 ตาราง นักเรียนจะสังเกตเห็นนะคะว่า ตารางที่เราได้มาเนี่ย ลักษณะเส้นค่อนข้างจะหนา เพราะฉะนั้นเรามีวิธีการปรับดังนี้ อันดับแรกให้นักเรียนคลุมดำที่ตารางไว้ คลุมเสร็จแล้วมาดูตรงแถบ Property ข้างล่างนิดนึง Property ข้างล่าง เห็นไหมคะ ถ้าใครไม่มี Property ให้กด Ctrl F3 แบบนี้ เมื่อเราเลือกคลุมดำไว้แล้ว ในส่วนการจัดการตั้งค่าของตารางก็จะขึ้นมาด้วย ในแถบของ Property มันก็จะโชว์ขึ้นมาว่า ตอนนี้มี row อยู่ 3 มีคอลัมน์อยู่ 3 ตัว W นี้แทนคำว่า wide แปลว่าความกว้างของตารางค่ะ ตัว H ก็คือความสูงของตาราง เรามาดูส่วนนี้กัน Cell Pad ตรงนี้ก็คือระยะห่างระหว่างเส้นตาราง หากเราลองใส่ 0 Cell Space ลองใส่ 0 Border ที่มันเป็น 1 อยู่แล้วลองใส่ 0 คือไม่มีเส้นเลย แล้วก็คลิก Enter เส้นหายไปแล้ว แล้วก็คลิกตรง Align ให้มันเป็น Center ด้วยค่ะ ให้มันอยู่ตรงกลาง เรียบร้อย ตรงส่วนนี้นะคะจะเป็นส่วนของเส้นขอบตาราง หากเราใส่ 0 ก็แสดงว่าเมื่อโชว์ขึ้นมาเส้นขอบตารางนั้นก็จะไม่เห็นเลย แต่ถ้าเรายิ่งใส่ค่ามากเท่าไหร่ สมมติเราใส่ 5 เห็นไหมคะว่าเส้นขอบตารางค่อนข้างจะหนามากเลย อันนี้ขึ้นอยู่กับเราจะกำหนดนะคะ อันนี้ครูใส่0เอาไว้ เพื่อความสวยงาม เรียบร้อยค่ะ ในการตั้งค่าตารางแบบแรก อันดับต่อมาค่ะ การ merge cell หรือว่าผสานตารางนั่นเอง สมมติว่าเราจะใส่รูปภาพใหญ่ๆสักรูปหนึ่ง แน่นอนว่าทั้ง 3 คอลัมน์เนี้ย มันต้องรวมกันเป็น 1 คอลัมน์ เพราะฉะนั้นเราก็จะคลิกส่วนที่เราจะรวม คลิกตามนะคะ คลิกตามก่อนค่ะ ครูเลือกคอลัมน์ด้านบนสุด หลังจากนั้นเลือกได้แล้ว มาดูตรงแถบ property ข้างล่างค่ะ ตรงใต้คำว่า row มันจะมีลักษณะเป็นสัญลักษณ์รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็มีเส้นปักอยู่กึ่งกลาง เวลาเอาเมาส์ไปชี้มันจะขึ้นว่า merge select cell using เห็นเหมือนกันไหมคะ ให้นักเรียนคลิกเลยค่ะ อันนี้คือทำการผสานเซลล์ ได้ละหนึ่ง นี่คือทำการผสานเซลล์ ถ้าเราอยากจะแยกออกจากกันเหมือนเดิม ก็ให้เราไปคลิกที่เซลล์เมื่อสักครู่ แล้วก็มาตรงนี้ ข้างล่าง ตรง property เช่นเดิม คลิกคำว่า split cell into row มันจะมีลักษณะรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าหันหัวเข้าชนกันนะคะ เหมือนแม่เหล็กแสดงว่าแยกออกจากกัน แล้วมันก็จะขึ้นบล็อกขึ้นมาถาม split cell ว่าเราจะแยกออกเป็น row หรือว่าเป็นคอลัมน์ เมื่อกี้เรานำคอลัมน์ให้มันมาผสานกันใช่ไหม เราก็ต้องคลิกคอลัมน์ แล้วกี่คอลัมน์ล่ะ 3 แล้วก็โอเค ก็จะกลับคืนสู่สภาพเดิม เหมือนเดิมค่ะ แล้ววิธีการใส่สีใส่เส้นตาราง ถ้านักเรียนอยากจะให้เห็นเส้นตารางนะคะสำคัญเลยเส้น border นี่ดูด้วยนะว่ามันเป็น0หรือว่ามันเป็น1ขึ้นไป ถ้ามันเป็น1ขึ้นไปคือมันจะเห็นเส้นตาราง แต่ถ้ามันเป็น0อันนี้ก็คือไม่ปรากฏนะคะ อย่าตกใจที่เวลาเราทำแล้วทำไมไม่เห็นสีเส้นตาราง ดูให้ดีว่าเราตั้งค่าเส้นตารางแบบไหน ณ ที่นี้เดี๋ยวครูเลือกให้ก่อนเป็น border เป็น1แล้วเราจะเปลี่ยนสีเส้นตารางกันค่ะ ให้เราคลุมดำทั้งตารางเลย แล้วก็มาที่ตรงนี้ BR DR color แปลว่า เส้น border ตารางค่ะ เส้นขอบตารางเอง เปลี่ยนสีดู มาไหม ได้แล้ว เส้นขอบตาราง แล้วเปลี่ยนสีข้างในด้วยค่ะ เปลี่ยนสีข้างในมาตรงนี้ ตรง BG คลิกที่เราจะเปลี่ยนสี แล้วก็มาที่ BG BG คำเดียวนี่แหละ ตรงนี้นะคะ เราจะสามารถเลือกคลุมทั้งตารางเพื่อเปลี่ยนสี หรือว่าจะเปลี่ยนสีเฉพาะจุดก็ได้ เห็นไหมคะ อันนี้คือเปลี่ยนสีทั้งตารางเลยคลุมทั้งหมด แต่ถ้าคลิกอันเดียว ก็แปลว่าเปลี่ยนสีแค่อันเดียว แบบนี้ และยังสามารถเปลี่ยนสีของเส้นตารางได้อีก เห็นไหมคะ มันจะแตกต่างกันไป ให้นักเรียนลองกดเลือกดู พอมาถึงวิธีการ Preview ทุกครั้งนะคะ ก่อนที่จะดูผลลัพธ์ ให้นักเรียนคลิก Save ก่อน ไปที่ไฟล์ แล้วก็ Save เพราะเราเซฟเป็น Index ไว้แล้วนะคะ แล้วก็ไปคลิกที่ตรงนี้ ตรงลูกโลกด้านบน เวลาเอาเมาส์ไปชี้มันจะขึ้นว่า preview slash debug in browser ใช่ไหมคะคลิกเลย คลิกขึ้นมา ถ้ามันขึ้นบล็อกมาแบบนี้ก็คลิกขวา แล้วก็ Error Block ค่ะ ได้แล้ว แบบนี้ โอเค เรียบร้อย หรืออีกวิธีหนึ่งคือการกด F12 ค่ะ เป็นคีย์ลัด F12 กดเลย ทุกครั้งนะคะ อย่าลืมเซฟงานด้วย